ก็ในเมื่อมันมาถึง ปลายทางแล้วไฟมันลนก้นแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดดึงความสามารถในตัวเอง ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ ชื่อ ออมสินชื่อจริงชื่อณัฐธิดากันถัดกำพล อยู่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี แล้วก็คณะที่ติดคือสถาปัตย์จุฬาค่ะ ก็เหมือนกับว่าหนูชอบสถาปัตย์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบว่าตอนเด็กๆหนูชอบซื้อหนังสือแบบ มันเป็นหนังสือบ้านอะที่มันจะมีขายใน CS ทุกเดือนหนูก็ไปซื้อทุกเดือนหนูก็ชอบมากเวลาแบบเปิดดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันก็เจ๋งดีเวลาแบบคนเขาออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยชอบสถาปัตย์ตั้งแต่นั้นมา ดังนั้นพอโตขึ้นมาหนูก็รู้สึกว่า หนูไม่ค่อยชอบคุยกับคน คือหนูไม่ค่อยชอบคุยกับคนหนูก็เลยเข้าโรงเรียนที่แบบว่าเน้นเรื่องวิทย์กับคณิตเพราะว่าตอนแรกจะเข้า แพทย์เป็นสัตวแพทย์ แต่สุดท้ายมาก็รู้สึกว่าก็เข้าสถาปัตย์นี่แหละเพราะแบบจริงๆหนูก็ชอบมาตั้งแต่เด็กก็เลยเลือกที่จะเข้าสถาปัตย์ค่ะ คือตอนแรกอะหนู ไม่ค่อยได้วางแผนคือแบบว่า ตอนแรกหนูกะว่าจะไม่เอารอบสามเพราะว่าหนูขี้เกียจอ่านหนังสืออะหนูไม่ชอบฟิสิกส์อะเรียนไปแล้วก็ไม่ชอบฟิสิกส์แต่ก็ พอมันต้องสอบก็มันก็เหลือแบบประมาณ2 เดือนสุดท้ายหนูก็เลยแบบว่าอย่าง PAT ใช่ไหมหนูก็มาเรียนที่นี่ทุกวันก็อาศัยการมาเรียนทุกวันเอาส่วน ฟิสิกส์กับคณิตอะไรเงี้ยพอรู้ว่าแบบมันไม่ค่อยได้ก็พยายาม เอาแต่เรื่องที่คิดว่าตัวเองน่าจะได้ก็หนูเคยเรียนออนไลน์มาก่อนเป็นคอร์สของพอร์ตค่ะแต่ว่าทีนี้มันก็รู้สึกว่า มันเรียนไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะมันก็ไม่ได้แบบเห็นตัวต่อตัวอะไรเงี้ยค่ะก็เลย เลือกที่จะมาเรียนสดดีกว่า เพราะว่ามันก็แบบเหมือนได้รู้ว่าตรงไหนเรา ควรที่จะแก้อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันดีกว่าเรียนออนไลน์ก็คือวิชาการหนูก็จะ ไปเลือกอ่านเอาตอนกลางคืน ค่ะเพราะว่าตอนกลางวันมันก็เรียนที่นี่กลางคืนก็จะเรียนวิชาการแล้วก็ หนูจะเริ่มอ่านฟิสิกส์ก่อน ตั้งแต่แรกๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้แล้วก็เริ่มมาคณิตเพราะว่าก็โอเคอยู่จากนั้นก็อังกฤษหนูก็ไม่ค่อยอ่านก็ทิ้งบ้างเพราะว่าอ่านฟิสิกส์กับคณิตไม่ทัน ก็เลยต้อง ทิ้งอังกฤษไปบ้าง แล้วก็ นะคะ
คือแต่ส่วนสถาปัตย์เนี่ยคือทิ้งให้ที่เราอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เออก็คือตั้งใจในห้องเรียน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้กลับไปต่อส่วนใหญ่
<laughs> ก็กลับไปดูคลิปบ้างคลิปออนไลน์ใช่ค่ะ
อืม
ที่พี่ให้ไปดู
เออดูเพิ่มเติมไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะคะแนนก็ หนูคิดว่าโอเคตามเนื้อผ้าถ้าสมมติว่าอ่ะถ้าเป็น pat4 ก็โอเค ได้ตามที่หวังไว้แล้วก็ วิชาการฟิสิกส์คณิตอะไรอย่างนี้ ก็โอเคก็ตามเท่าที่เราอ่านมาก็รู้สึกว่า มันถือว่าโอเคกับระยะเวลาเท่านี้ ที่หนูใช้ ที่วางแผนมาก็คือ ค่อยมาเริ่มเอาตอนใกล้ๆสอบค่ะก็คือ ที่เริ่มเรียนที่นี่ก็ประมาณ2 เดือนใช่ไหมคะ ก็หนูก็เริ่มอ่านตั้งแต่ตอนนั้นเลย2 เดือน
คือมันหนักตอน2 เดือนท้ายคือหนักสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะ ได้รอบ3ค่ะ แผนของหนูสำเร็จผลไปประมาณ90%หนูรู้สึกว่า เท่าที่หนูเตรียมตัวมาแค่เนี้ยหนูรู้ตัวเองอยู่ว่าแบบ ตัวเองทำได้ประมาณไหน คือตอนแรกหนูก็ตั้งใจไว้ให้คะแนนมันมากกว่านี้นิดนึงก่อนที่จะไปสอบ อันนี้คือความคิดก่อนที่จะไปสอบ แต่พอเข้าไปเจอข้อสอบจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าควรที่จะลด ความคาดหวังของตัวเองลงมานิดนึง ซึ่งพอถึงจุดนั้นแล้วคะแนนออกมาหนูก็ยอมรับได้แล้วก็รู้สึกว่า มันโอเค หนูไม่มีเคล็ดลับอ่ะพี่ แบบว่าอย่างที่บอกไปหนู เริ่มเปลี่ยนใจมาทางสัตวแพทย์ใช่ไหมคะตอนม.ปลาย ตั้งแต่ที่หนูชอบมาเด็กๆก็คือหนูชอบดูบ้านดูอะไรพวกนี้มาตลอดเวลาแบบ อ่ะเข้า YouTube อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะชอบดูพวกแบบว่ารีวิวบ้านดูบ้านพาแต่งบ้านอะไรพวกเนี้ยหนูแบบ เออ
ต่อเลย
หนูไม่ค่อยมี moment ที่จะแบบว่าไป search ดูสัตวแพทย์สักเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่า หนูทำ หนูดูมาเกี่ยวกับเรื่องบ้านอะบ่อย หนูดูเกี่ยวกับเรื่องบ้านบ่อยแล้วหนูก็ชอบเล่น The Sims รู้สึกว่าแบบชอบดูเล่น ดูคนเขาเล่น The Sims สร้างบ้านใน The Sims อะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าหนูแบบ ดูอะไรพวกนี้เยอะอยู่ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละในเมื่อเราดูสิ่งนี้มาเยอะเราก็รู้สึกว่าเราชอบมันจริงๆก็เลยทำให้หนูเลือกสถาปัตย์แทนที่จะไปเป็น สัตวแพทย์ค่ะ ที่นี่ก็ดีค่ะ ก็ดีสอนเข้าใจมันทำให้หนูแบบ รู้สึกว่าจากตอนแรกที่หนูมาหนูมีพื้นฐานมานิดๆหน่อยๆพอมาเรียนรู้สึกว่า ทำให้หนูเข้าใจได้เยอะทำคะแนนได้เยอะค่ะ อย่างออนไลน์ จากที่หนูเรียนมาใช่ไหมคะเรียนติวมาก็รู้สึกว่า มันก็เข้าใจได้แต่แบบ มันเขาเรียกไงมันเหมือนสื่อไม่ถึงกันอะแบบว่าเราอยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเรียน ช่วงโควิดที่เรียนออนไลน์ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีสมาธิ แบบว่าถ้าสมมติว่าไปเรียนในห้องเรียนอะมันก็จะดีกว่ามีเพื่อนมีอะไรคอยช่วยครูก็อยู่ตรงหน้าเรามันสามารถแบบรับรู้ได้มากกว่าการที่นั่งเรียนผ่านหน้าจอค่ะ ก็ถ้าชอบอะไรก็ให้ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ทุ่มเทกับมันเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะ ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังค่ะ หนูติดรอบ3ค่ะแล้วก็ มันไม่มีสัมภาษณ์ก็เลยไม่เคยมีประสบการณ์ ที่เคยโดนสัมภาษณ์ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นตัวจริงชัวร์
ค่ะ
โอเค
ด้วยความที่หนูมาเรียนช้าเนาะก็เหลือเวลาแค่2 เดือนใช่ไหมคะหนูก็ อาศัยการมาเรียนทุกวันก็คือมาแล้วก็ตอนเย็นก็เดินกลับไปหอแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มาใหม่หนูมาทุกวัน หนู ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนต่างห้องเรียกว่าแบบมีเพื่อนน้อยแบบว่าจะคุยก็คุยเฉพาะคนที่สนิทด้วยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูมาอยู่หอที่นี่แล้วหนูก็วันที่ไปสอบหนูต้องไปสอบชนชายแต่ เพื่อนที่มันสอบด้วยกันอ่ะมันบางวันมันก็ไม่ได้สอบวิชาเดียวกับหนูหนูก็ไม่มีคนไปด้วยหนูแบบไม่อยากไปคนเดียวเพื่อนก็เลยบอกว่า แนะนำเพื่อนอีกคนนึงให้ทักไปคุยกับเขาให้หนูทักไปคุยกับเขาแล้วเขาก็ รู้สึกว่าใจดีมากเขาพาหนูนั่งวินไปสอบทุกครั้งเลยค่ะ
โอ้โหคุณนึกว่าเขาพาแบบ เขาเป็นวินค่ะ อยากมงเลยเนี่ยเขาเป็นวินกันหนูเลยซ้อนเข้าไป เขาทำแก๊ปด้วย
ไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นอะไรก็ มันทำไปแล้วอ่ะคะแนนออกมายังไงก็ เท่าที่เราทำไปไม่ได้ลุ้นอะไร
โอ้ท่าน ก็มันไม่มีม.7ให้ไปต่อนะ
ก็ในเมื่อมันมาถึง ปลายทางแล้วไฟมันลนก้นแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดดึงความสามารถในตัวเอง ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ